วันนี้จะมา คุยเรื่องบ่อนคาสิโนให้ฟังนะครับ ทำไมประเทศจีนไม่ทำบ่อนคาสิโน ทำไมมีแต่ฮ่องกงครับ แล้วก็ ทำไมประเทศใหญ่ๆมหาอำนาจอินเดียอะไรเงี้ยไม่มีบ่อนคาสิโนครับ บ่อนคาสิโนมันมี ผลเสียหลายรูปแบบนะ แต่ว่าพูดถึงจีนประเทศเดียวก่อน ประเทศอื่นค่อยว่ากัน ประเทศจีนเนี่ย สาเหตุที่ไม่มีบ่อนคาสิโนก็คือว่าเขา ได้ประสบการณ์เนาะโดยตรง จากคนของเขาเนาะ สมัยประเทศอังกฤษเข้ามา ยึดครองหรือว่ามาล่าอาณานิคมนะ ที่จีน เขาก็เอามาทุกอย่างเลย การ สูบ ยา แล้วก็ กะ นะ ทุกอย่างครบเลย สุ ยา การ ลีนะทุกอย่างครบเลย ทีนี้พอเข้ามามันก็เป็นการ มอมเมาประชาชน มอมเมาประชาชนไม่พอนะพอตอนมีศึกสงคราม สู้เขาไม่ได้ สู้เขาไม่ได้เพราะอะไร ข้าราชการทหารทุกๆๆๆมีเงินเดือน มีเงินเดือนตอนมันไม่มีสงครามไม่มีอะไรมันก็เอาเงินไปเล่นไปเที่ยวไปกิน ไปเล่นพนัน ไปตี ไปเสพ แล้วก็ ปนเปื้อเสพเสพสุข พวกข้าราชการพวกทหารพวกอะไรพวกเนี้ย มันมีเงินก็ไปอย่างเดียวเลยไปเที่ยว ไปตี ไปซ่องครับ แล้วก็มียาเสพติดพอมีศึกสงคราม ประชาชน อ่อนแอไม่เท่าไหร่พวกหัวหน้า พวกทหารพวกแม่ทัพ ยา ติด ทีนี้ก็ สู้ใครก็ไม่ได้ แพ้ย่อยยับ เขาก็เลยประเทศจีนก็เลย ไม่สนับสนุนแล้วก็ห้ามเด็ดขาดเรื่องบ่อนคาสิโน ใครไปเปิดบ่อนที่ไหนนะประเทศจีนนะผู้นำจีนนี่บินตามไปเลยเก็บให้หมด เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มีคนจีนวิ่ง <laughs> บินตามไป มอมเมาคนไม่ใช่มอมเมาคนต่างประเทศเดียวมอมเมาคนประเทศของตัวเองด้วยเขาก็เลยตามเช็คบิลหมดเลยที่ไหนมีคนจีนไปเปิดนะ ถ้าไม่ใช่คนจีนเปิดเขาก็ไม่เกี่ยวละ อืม นอกจากมอมเมาประชาชนแล้วก็นั่นแหละเวลามีศึกสงครามมาก็สู้ใครไม่